โอ้ สวัสดีค่ะ ฝน <laughs> โอ้ยคุณแม่ ฝนมา ทุกทิศทุกทางเลยนะคะดูนะคะ ฝนอุ้ยทางนี้ยิ่งมืดครึ้มเลย น่าจะเทมา ในไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ พบกันในยามค่ำ ไปจังไดคนสวย โอ้นะคะคนสวยได้หญ้ากองใหญ่เลย ทักทายนะยามเย็นนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ยฝน ปีนี้ฝนดีมากๆเลยค่ะคุณแม่นู่นมาแล้ว ตามที่คุณยายได้บอกนะคะเมื่อวานนี้ว่า เราจะมีงานนะจัดงาน วันเกิด ย้อนหลังให้กับน้องมัง วันนี้ คง ยังไม่พร้อมค่ะคุณแม่เดี๋ยวขอเป็น วันไหน ดีนะ เพราะว่าเตรียมการว่าวันนี้นะคะแต่วันนี้คงยังไม่พร้อมนะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ เป็นยังไงชง ว้ายเนาะเมื่อยแท้ ควานช้างในตำนาน ค่ะ เงียบเลยนะคะ คนสวย กลัวฝนไหม กลัวฝนบอ คือมาเปิดไฟแน่ วันนี้รอบค่ำก็ไม่ได้เจอกันเนอะค่ะคุณแม่วันนี้ดูสูท่าทางแล้วฝนคงจะลงหนักนะ ก็
นะ
บอกคุณแม่ที่ว่าเป็นวันไหน บอกได้บอ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะ
ครับพรุ่งนี้ช่วงถ้าไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็น
ถ้าไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นนะคะคุณแม่ เก็บกวาดควานช้างในตำนาน เลี้ยงแล้วก็สำคัญนะคะคุณแม่เนี่ยเก็บมูลเก็บอะไรเนี่ยแหละงานหนักไม่เบาเลยเด้ <laughs> หาคนมาซอยเก็บไป หาคนมาช่วยเก็บ แต่ว่าคงหาไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีใครอยากเก็บหรอก
ผมมีไผมักผู้บ่าวเลี้ยงช้างเขาพี่แม่
ไม่ใครมาผู้บ่าวเลี้ยงสร้างแล้วนะ
อยากทำงานมุกเอ
ค่ะ อะไรนะ
ทำงานห้องแอร์คืออยู่อะ
โอ้นี่แหละทำงานในสนามบิน ห้องแอร์ ถ้าผู้สาวถามกับว่าบอกผู้สาวไปตี้ว่า อันทำงานอยู่ไสทำงานในสนามบินห้องแอร์ห้องแอร์จริงๆนะคะคุณแม่ นี่นะคะ เย็นฉ่ำเลยนะ เย็นฉ่ำ เย็นเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะกำลังมาอยู่ แอร์ธรรมชาติค่ะ <laughs> ส่งเอ้า ก้นของเจ้าไปเฮ็ดหยังไปถูหยังอะล่ะ ไปถูอะไรมาครับ อะ สูเสาเหรอ โอ้สาวบางโพ <coughs> ฮะ อร่อยไหม เอ๊นะโน่นน้องมังก็อยู่โน่นคุณแม่ มืดครึ้ม ครึ้มครึ้ม อ่ะทางโน้นออดแอดออดแอด อืม <laughs> ดูบรรยากาศนะคะคุณแม่ บรรยากาศ บรรยากาศฝนกำลังจะเทลงมา เทลงมา เทลงมา ฝนจะตกแดดจะออก ฟ้าจะแรงสักแค่ไหนก็ ต้องทำงานนะคะ ให้เสร็จสิ้นภารกิจ แม่มาลัยทองเงียบเลย ทำไมเงียบจังเลยคะ ปกติเห็นกล้องอย่างเงี้ย แอะ เออวันนี้เงียบเลย แหมเป็นเด็กดีเนาะ เป็นเด็กดีนะจ้าเธอ อ๋อรู้แล้ว ผู้บ่าวอยู่ใกล้ <laughs> ผู้บ่าวอยู่ใกล้นี่เอง ผู้บ่าวอยู่ใกล้ก็เลยอบอุ่น แม่มาลัยทองอบอุ่น โอ้ยป้าเปิ้ล ทำไมเสียงกินเสียงดังจังเลย กินเสียงดังจังเลยค่ะ มาลุ้นๆนะคะ คุณแม่ว่าจะเทลงมาไหม ถ้าเทลงมาแล้วเราก็จะทำการ ปิด ชงครับอสงครับ ทำไมมัน ยายทำไมมันมืดอย่างนี้ เปิดไฟให้ผมหน่อยครับ อู้อู้อู้น้องมัง น้องมังอาจจะรอแล้วก็ได้เดี๋ยวบอกกล่าวน้องมังก่อน มังจ๋า รออีกหน่อยนะลูกนะ วันนี้ยังไม่สะดวกเลย
เดี๋ยวฝนมาแต่ไกลเลย
นู่น ดำทะมึนเลยค่ะ
ในกล้องอาจดูสว่างนะ
ฮะ
ในกล้องมันดูสว่างนะ
ใช่ในกล้องมันดูสว่างแต่นี่มันมืดมิดเลยค่ะคุณแม่ มืดมิดเลย ฝนรอหน่อยนะคะฝนจ๋า อาตาเปิดไฟหน่อยวะ โอ้ยมืดนะ มืดไหมมืดมืดค่ะ รอพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะยายรอได้ รอได้อ้าวมาแล้วค่ะคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ยเด็กน้อยเล่นน้ำ <laughs> คุณแม่เห็นไหมคะเด็กน้อยเล่นน้ำ เด็กน้อยแอบเล่นน้ำมองเห็นหรือเปล่าเนาะ